โอเคสวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวประตูบานเลื่อนแบ่งสีนะคะเข้ามาใกล้ๆพี่ เข้ามาใกล้ๆเลยค่ะ อืม อ่างาน ยู พี วี ซี นะคะ เป็นงานผลิตที่บริษัทดูรอยเชื่อมนะคะ ตัวเนี้ยเราจะเชื่อมเพื่อไม่ให้น้ำเข้าอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ป้องกันน้ำเข้าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็ระบบราง ระบบรางตัวนี้ค่ะ อันนี้เป็นบานนอกบ้านนะคะ เวลามีฝนสาดเข้ามาตรงเนี้ย ก็จะระบายออกตรงนี้ อ่า นี่เป็นระบบ ประตูของ ยู พี วี ซี อันนี้ลูกค้า renovate จากงานอลูมิเนียมนะคะ อ่า ก็คือถอดเปลี่ยนอลูมิเนียมทั้งหลังเป็น ยู พี วี ซี ก็ ดูมือจับนะคะ เนี่ย ตัวนี้เป็นมือจับแบบครึ่งวงกลมที่ติดตั้งนอกบ้านก็สวยงามอะค่ะ กระจกจะเป็นสีเขียว ช่วยลดแสงเข้าบ้านได้เยอะค่ะ เป็นกระจก หกมิลลิเมตรที่เราให้ปกติ ตัวนี้ติดตั้งพร้อมกับระบบล็อก multi-point lock ก็คือจะเป็น ระบบล็อกที่ให้หลายจุด ดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เวลาล็อกนะคะ จะแน่นหนามาก ก็คือ ดูนะคะ โอเค อ่ะ เข้ามาข้างในค่ะ ดูนะคะ แน่นนะคะ ไม่เหมือน single lock นะคะ single lock จะมีล็อกแค่ตรงนี้ แต่ของเราจะมีล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่จุดค่ะ อ่ะ ข้างในจะติดตั้งมือจับเป็นแบบก้านนะคะ ใช้สะดวกค่ะ หลังนี้ลูกค้าติดมุ้งด้วยนะคะ เป็นมุ้งแบบบานเลื่อน อ่าบานเลื่อนสี่มุ้งจะเป็นแบบนี้ค่ะ ซึ่งบริษัทเราก็ติดตั้งให้เหมือนกัน โอเค ดูเนื้อมุ้งค่ะ ก่อนจบคลิปก็ดูเนื้อมุ้งสักหน่อย มันไม่มันสะท้อนใช่ไหมพี่ ไม่เป็นไร อ่ะ ดูเนื้อมุ้ง โอเค ถ้าสนใจก็ติดต่อมานะคะ ขอบคุณค่ะ